กราบสวัสดีครับพี่น้อง FC ชาวโลกสุขุสุคนนะครับมื้อนี้ ด้วยหลวงพ่อ เพิ่นอยู่สถานที่วัดป่าเรไร นะครับวัดป่าเรไรนะครับหลวงพ่อเพิ่นมาภาวนาอยู่ตรงนี้ นะครับอยู่กับอาจารย์สมหวังปู่แปดศอกเพิ่นฝันดีนิมิตดีพี่น้อง นะฮะเพิ่นนิมิตดีเพิ่นว่าหลวงพ่อ เศรษฐีธรรมครับเอามื้อนี้เพิ่นฝัน จังใดมันเกิดปาฏิหาริย์เกิดขึ้นที่พ่อพี่น้องนะครับเพิ่นนั่งอยู่ภาวนาอยู่เห็นแสงขึ้นจากองค์ นะครับแล้วผมก็ไปเบิ่งก็เห็นตัวเลขอีหลีพ่อพี่น้อง และยามเมื่อคืนเพิ่นก็ฝันอีกนิมิตดีจังใดก็ ฟังเพิ่นเล่าให้ฟังเด้อพ่อพี่น้องนะครับหลวงปู่เพิ่นสิเล่าให้ฟังว่าจังใด นะครับเพิ่นคือฝันดีคักแท้ คือนิมิตดีคักแท้ เพิ่นก็อยากโปรดผายลูกหลานชาวโลกสุขุสุคนญาติธรรมสุขุสุคนเพราะเพิ่นกำลังจะสร้างพ่อพี่น้องวัดนี้กับบ่มีหยังพ่อแม่พี่น้องอาจารย์เข้ามา แม่ตะน้ำกับบ่มีอาบไฟกับบ่มีใส่90เท่านั้นล่ะครับพ่อพี่น้อง อาจารย์ก็ได้ ขอบบุญขอบคุณพ่อพี่น้องชาวโลกญาติธรรมสุขุสุคนที่ได้ซอยอาจารย์ได้ เป็นสะพานบุญให้กับพี่น้อง เอาน้ำเข้าวัดนะครับจ่อน้ำบาดาลเข้าวัด นะครับ แล้วก็เอาไฟเข้าวัดครับพี่น้องนะครับเพิ่นก็อยากสร้างพระใหญ่ ไว้เพราะว่าพระใหญ่บ่มีเด้อพี่น้องเอาตอนนี้เพิ่นก็สร้างศาลา นะครับ ศาลาเพิ่นก็บ่มีกำลังเฮ็ดกำลังทำกำลังก่อเนาะพี่น้องเนาะเอาอันจังใดกับอาจารย์สมหวังกับฝากบุญฝากกุศลไว้ให้กับพี่น้องสุขขุสุขนมาฟังหลวงพ่อเพิ่นที่ เรา ในนิมิตเพิ่นให้ฟังเด้อพ่อพี่น้องนะครับเบิ่งดูครับวัดป่า เลไลจักรจันทร์ห้องวุ่นวันวุ่นวันเลยพ่อพี่น้องเอาจังใดก็สิโชคดีกันงวดนี้ล่ะพ่อพี่น้องงวดวันที่2แท้ๆพ่อพี่น้อง กราบนมัสการครับหลวงตา
เออ
เป็นจังไดเนาะหลวงตาคือได้ยินข่าวว่านิมิตคักแท้คือเกิดมหัศจรรย์คักแท้พ่อพี่
เจริญพร
ไอ้หลวงตาโอ้ยพ่อแม่พี่น้องเขาฟังมึงดูมันเป็นจังได โอ้ยผมเลยตื่นเต้นนำ
พอดี สวดขอฝนอยู่วันนี้ก็ มันก็เกิด
อือหือ
ลมเกิดฝนผ่านไปบัดนี้ก็เลยสวด108เที่ย
อือหือ อืม
บัดนี้ฝนตกแห้ง ในมื้อวานนี่
อืม อืม
วันที่19แม่นบ่
ครับผมเมื่อวานวันที่19
นั่นล่ะบัดนี้ก็ พอฝนก็ตกลงมาก็ฮ้อนหน้าฮ้อนหลังเกี่ยวมันสิตัวฮอด108ยามใดมันก็คอนแล้วบัดนี้
อืม
สวดอันสุภูโตยมหาเทโลมหากาอยู่นี่ล่ะขอฝน
อืม อืมอืม
ฝนก็ตกเท่งเท่งเท่งลงมา
อืม
จนน้ำหง เลี้ยวไปบัดนี้
อืม
อยู่ทางวงแดงพุ่นห่างกันก็เส้นหนึ่งบ่ได้อยู่พุ่นศาลาประเทศใหม่พุ่นล่ะ
อืม อืม
เกิดแสงสีเหลืองขึ้นมาบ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 พุ่น
อืม
เราว่าโอ้มันอยากไปเบิ่งเด้มาค่าฝนตกถึงสวดบ่ทันจบอยู่
อืม อืม
พอดีสวดจบฝนก็หยุดพอดี
อืม อืม
ก็เลยย่างไปเบิ่งบัดนี้
อืม
มันมีเลขอยู่หั่นน่ะ
ครับ
มีเลขอยู่หั่นเลขโทร
อืม
เขาเขียนใส่วงไว้นั่นล่ะ
เหรอ ครับ
บัดนี้คัดออกเพิ่นให้คัด เลขศูนย์ออกมันสิเหลืออยู่8ตัวเลข10ตัว
เออ
ก็สิมี829 664แล้วก็มาขันเป็น41ก็นี่ละบัดนี้ก็ในนิมิตนั่นในนิมิตนั่น ฝันว่าอัน ลงไปถ้าเจ้าสิล้อมเอาปลานะ ลงไปมุด ได้ กุ้งกรอบนึงนี่ล่ะขึ้นมาแล้วบาดนี้ก็ ปีงมันจับตีนสองตีนนี่เต็มหมดก็เลยละไม่ได้กองไฟเอาออกคูยาวๆเอากุ้งทิ่มได้ขี้เดียดปีงไหลแล้วนะ ก็มาบาดนี้ย่างมาองค์แดงสมมุติยิ่งกันแนนอยู่หั่นนี่บาดนี้ แนนอยู่เบิ่งเลขอยู่ แล้วบาดนี้มีผู้เฒ่าผู้นึงนั่งอยู่ทั้งองค์แดงหลังที่มันออกแสงหั่นล่ะ เขาเบิ่งเลขอยู่หั่นเพิ่นก็เลยว่า มันเบิ่งยากหลายก็เลขศูนย์ออกซะมันยังเบิ่งง่ายว่าซั่น มันก็เลยถามว่า เอ้าพ่อเป็นผู้ใดว่าซั่นเพิ่นว่าอินทาว่าซั่น
อืม
แล้วก็หายไปเลยนะ เหลือแต่เลขนี่แหละไว้ให้เบิ่ง
อืม ครับผม อืม
ว่าบ่เคยเห็นจักเที่ยว่าแสงไฟยังสิเกิด ข้ามกลางสายฝนจังซี่
เกิดมหัศจรรย์เกิดขึ้นนะที่
แม่น
หลวงพ่อ
วัดนี่ก็กำลังสิสร้างนั่นล่ะวะ
โอ้โห ครับผม
เฮาก็เข้ามาอยู่ใหม่
เออ งวดว่างหันก็คืองวดก้อนนี่90คือว่าคักแต่หลวงพ่อ
ว่านั่น
เออ
หน้าข้ามาเขียนให้ดอก
เออเฉือนไห้เลยเห็นบ่ครับ
เขียนให้ว่าแบบว่าหมุนเข้ามาเลยมันว่าจากสร้างนี่ล่ะจากสร้างได้น้ำได้ไฟนี่ล่ะ
90 อืมเราก็เลยได้น้ำได้ไฟเนาะ
ก็เลยได้น้ำให้ไฟเพิ่น
ครับอือฮึอือฮึ
มันก็เกิดนิมิตแปลกๆนะวัดนี้
ก็บอกเพิ่นแหน่บอกว่าอาจารย์สมหวังก็ปล่อยไปก็ถืออยู่แตะวานบ่เน้น
เออ ถืออยู่วังงวดก่อนก็ถืออยู่
อืม อืม เออ
บาดนี้พระอินทร์เพิ่นมาเองนี่
ไอ้ ครับพระอินทร์เพิ่นมาเองนะครับอืม
เพราะว่าหลวงตาว่า
เนี่ยว่าตัวไหนเนี่ยก่อนหลวง ตาตัวไหนก็บอกนะเออ
มันมี หักศูนย์ดอกแล้วมันสิเหลือ829 664 เลขสองตัวนั้น41
829 664 41เหรอที่ครับ อืม ครับพ่อพี่น้อง หลวงพ่อเพิ่นมั่นใจเด้อพ่อพี่น้องนะงวดวันที่
เพราะว่าเพิ่นมาย่ำเด้เพิ่นมาย่ำเพิ่นมาย่ำเพิ่นมานั่งอยู่เองเลย
2 พฤษภาคม
แต่ว่าแสงน่ะมันเป็นเพิ่นเองคือนิมิตขึ้นเองคือพระอินทร์
เพิ่นนั่งอยู่ไสล่ะครับ
นั่งอยู่องค์แดง
นั่งอยู่องค์แดง
องค์แดงที่มีเลข
เหรอต้องว่าแสงมันขึ้นหันว่าตีหลวงพ่อ
แสงขึ้นหันเลขก็อยู่หันเลยอยู่
เลขก็อยู่หันว่าตี
ยุงเป้าหมายเลยยางไปเลขมันก็อยู่ในแสงนั่นเลยอยู่เต้าไหนั่นไหองค์แดงน่ะ
โอ้โห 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 โอ้โห
เพิ่นก็มาย้ำว่าเอาเลขศูนย์ออก
ให้เอาศูนย์ออกให้เหลือแต่เลขนั่นติ
มันจังเบิ่งง่าย มันแต่ก่อนมันก็เป็น 08ที่แรก
บ่ให้มีศูนย์ว่าติ โอ้ที่แรก08เพิ่นให้เอาศูนย์ออก
ก็มา 041นี่ล่ะ
ครับผม
บัดนี้ก็เลยเพิ่นให้เอาออก0 2ตัวมันก็เหลือ จังซี่ล่ะ
ก็เลยเป็น829 664 แล้วก็41ล่ะติ
แม่น มันก็ มันเกิดอัศจรรย์คือว่าเป็นหยังเงิน
ครับผม
แสงขึ้นอยู่หั่นเลขออกอยู่หั่นล่ะบัดนี้นิมิตเพิ่นเป็นหยังไปนั่งอยู่หั่นนะ
อือฮึ อืม
เป็นพระอินทร์อินท่าเพิ่นบอก
อือฮึ เป็นพระอินทร์ว่าติ
แล้วก็หายไปเลยเป็นผู้เฒ่ามานั่งอยู่
อินทาธิราชว่าติ
แต่ว่าเพิ่นเป็นผู้เฒ่าเด้
<coughs> ครับผม
เป็นผู้เฒ่ามานั่งอยู่ปากไหนั่นนะ
ผู้เฒ่าโอ้ผู้เฒ่าก็เก่าอยู่
ซุมผู้หญิงก็แซวๆเบิ่งเลขอยู่หั่น
เออ
เพิ่นก็เบิ่งยากหลายก็เอาเลขศูนย์ออกเด้มันจังเบิ่งง่ายอยู่จังซี่
ครับผม โอ้ย ผู้เฒ่ากับผู้หญิงว่าเป็นเก้าซี่บ่
มันก็สินั่นแล้ว
เออเก้าซี่บ่ครับ
มันมีเลขเก้าอยู่เด้ในนี่
อื
มันสมกันอยู่ในนี่ก็เลข
ม อยู่ในหันล่ะติ
มันออกแสงอยู่นี่เด้
เออเออ
เกิดนิมิตอยู่นี่นะปรากฏการณ์บ่เคยเห็นเลยเดีย
เออ เอา
เพราะว่าวัดนี่เพิ่นสิเริ่มสร้างใหม่มันเป็นวัดอัน
ครับผม เพิ่นก็สิให้อยู่แล้วเนาะ
เพิ่นสิให้อยู่แล้วเพราะว่า
เออ
เพิ่นมักทำวัดไหว้พระ
ครับ
แล้วก็สวดมนต์ขอฝนขอหยังมันก็
อืม อือฮึ
ยินดีนะ
อืม
มันมีครบอยู่ในนี่เทศพระเจ้า
อือฮึ อืมอือฮึ
ก็เลยมั่นใจว่ามันสิเป็นตัวนี้ล่ะ
อืมมั่นใจตัวนี้แหละติ ครับผม อือฮึ
พิจารณาก็มัน ฝันดีก็ขอเพิ่นต่อไปอีกก็ได้
อืม
ให้มันได้นั่นได้นี่ก็มันสิเข้า
เอาฝากบอกพ่อพี่น้องเขาเนี่ยครับหลวง ตาครับฝากบอกเพิ่นเด้
แล้วก็มาสร้าง
อกันนั่นกัน
ห้องน้ำช่วยกันคันมันอันนั้นเพิ่นจะสร้างห้องน้ำเดือน
กันแล้วกัน อยากได้ห้องน้ำเนาะอยากเฮ็ดห้องน้ำ
แต่ว่าน้ำกับไฟ90ได้ไปแล้ว
เออ น้ำกับไฟนี่90ถือว่าได้แล้วเนาะ ครับได้แล้วครับ
ให้มาสร้างช่วยกันเท่านั้นผู้ใดอยากได้บุญก็ได้เพราะว่า
เอา ให้ว่าสั่งซอยกันเนาะบัดนี้เนาะ ครับ
เพิ่นก็อาศัยเฮาอาศัยเพิ่นนี่ล่ะ
อืม อืม
ก็สิสุขมันก็ได้
อืม
บ่เคยเห็น
ปรากฏการณ์เนาะ
ปรากฏการณ์โอ้ยปรากฏการณ์ฝนตกเห็นไหนแสงไฟมันถึงสิขึ้นได้
ครับ เออ
สีเหลืองอลาม
ครับ
ฝนหยุดก็หยุดไปนำ
เอาพ่อพี่น้องนี่เด้อครับเลขมงคลของหลวงตาเพิ่นนิมิตเกิดมหัศจรรย์เกิดขึ้นเพิ่นนั่งสวดเพิ่นอยู่ฝนก็ตกแสงขึ้น นะครับแสงขึ้นตรงองค์ที่เพิ่นไปนั่งอยู่ปากองค์ มาเพิ่นเห็นเป็นตัวเลขขึ้นมาเลยพ่อพี่น้องเห็นตัวเลขขึ้นมาเลยอาจารย์สมหวังก็ได้ไปเบิ่งเด้อครับพ่อพี่น้องได้ไปเบิ่งเพิ่นก็ ฝ่ายหลวงตาเพิ่นก็เบิ่งเพราะว่ามันมีเลขศูนย์พระอินทร์เพิ่นมาบอกคันมันคิดยากหลายก็ให้เอาเลขศูนย์ออก นะครับเพิ่นก็เลยว่า829664 41ครับเพิ่นเด่น41ตัวรองก็คือ94นะครับเพราะว่าพระอินทร์มานั่งอยู่หันนี่มี ตาแม่ออกผู้ยิ่งไปแม่นบ่ครับหลวงตา
ผู้ยิ่งเก่งอยู่
ผู้ยิ่งเต็มหมดเอาก็ได้ลง94ไว้ก็แล้วกันพ่อพี่น้องเด้อลองวิเคราะห์
เพิ่นจะได้บอกชื่อเพิ่นหรอว่าอินท่า
พิจารณาญาณเบิ่งนะครับเด้อพี่น้องงวดวันที่2พฤษภาคม2567อันนี้เป็นเบอร์โทรนะครับเด้อเบอร์โทรอาจารย์สมหวังมียังโทรมาได้พออาจารย์กับหลวงตาเพิ่นได้มาสร้างวัดนี้นะครับสร้างวัดนี้
มาจำพรรษาอยู่นี่
หลวงตาเพิ่นก็จำพรรษาอยู่นี่พ่อพี่น้องเอาจังใดบ่ว่าภูมิเจ้าที่เจ้าฐานมันก็คงให้โชคเข้าล่ะครับพ่อพี่น้องเพิ่นอยากเฮ็ดอยากสร้าง
วัดกันดารวัดกันดารวัด คนบ่เขา
วัดก็วัดกันดารมาอยู่กับเห็นได้ยินข่าวว่าน้ำก็บ่ได้อาบติหลวงตา
วัดปราสาท บ่ได้อาบโอ้ยน้ำมาที่แรกนี่เขาไป
โอ้ยน้ำก็แบบใส่ไฟก็บ่มีใส่แม่นบ่
เอาน้ำสาไม่อาบอาบก็บ่
โอ้โอ้โหปานนั้นแหละว่าติ
บานนี้น้ำปันน้ำสางถุงมัน
ครับปานนั้นล่ะเนาะ
เย็นก็เย็นมัน ไฟก็สว่าง กำลังจะลงตัวแล้วล่ะ ถ้ามีห้องน้ำนี่ก็สบาย
เอาพ่อพี่น้องนะครับนี่เด้อลองแคปหน้าจอไว้ อย่าลืมนะครับ อาจารย์สมหวังปู่แปดศอกนี่เป็นหลวงปู่นะครับหลวงพ่อเศรษฐีธรรม นะครับหลวงพ่อเศรษฐีธรรมเพิ่นก็อยากโปรดอยากผายเอาบุญเอากุศลให้พ่อพี่น้อง FC ชาวโลกสุขุสุคน เอาพ่อพี่น้องจังใดก็ลองวิเคราะห์พิจารณาญาณเบิ่งเด้อพ่อพี่น้องเด้อ นะครับก็ขอให้โชคดีร่ำรวยสุขุสุคน เงินไหลน่องทองไหลมาเด้อพ่อพี่น้องเอา นิมนต์นะปู่เด้ออู้ปู่เพิ่นมาลอยเลยเว้ย ลอยล่องเลยหลวงตา เอานิมนต์ปู่ เอาปวดผายเด้อพระอินทร์เพิ่นมาลอยดินี่สีเขียวๆนี่เป็นพระอินทร์เด้อครับเด้อ พระอินทร์เพิ่นลอยล่องเลยบัดนี้เอา ให้เป็นบุญเป็นกุศลเด้อนี่ดวงเทพดวงธรรมของพระอินทร์ เพิ่นมาลอย
อยู่พงยมราชกับทั้งปูนนอกน้ำวิสุนกับเมขลาหมดแล้วมาช่วย
เอาก็ขอให้เป็นบุญเป็นกุศลคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงแค่นี้เด้อพ่อพี่น้อง
ลงมา รอมึงเด้อ
ให้โชคดีร่ำรวย สุขุสุขคนเด้อพ่อพี่น้องให้เงินไหลน่องทองไหลมา ให้สมความมุ่งมา่ปรารถนา ขอให้โชคดีรวยรวยสาธุสาธุรวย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 
พระอินทร์มาเองเด้อมันพระอินทร์มาเองพระอินทร์ท่ามาเอง